สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่ามานาน รู้สึกจะพักนานเหลือเกิน วันนี้นะคะพี่ปุ๊กมีเรื่องผีจะมาเล่านะคะ เป็นเรื่องราวที่เพื่อนพี่ปุ๊กอ่ะเขาเล่าให้พี่ปุ๊กฟังเอง แล้วก็เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าน่ากลัวมากๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เหมือนเพื่อนพี่ปุ๊กจะบอกว่าเรื่องจริงมั้งแต่พี่ปุ๊กลืมแล้วสรุปจริงหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ เรื่องนี้ชื่อว่าศาลผีกลางป่าค่ะ ณ บ้านแห่งหนึ่ง สามคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน ผู้ชายผมยาวคนนี้ชื่อว่ามิกกี้ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ามินนี่ แล้วก็ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าดักกี้ สามคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน และเขากำลังจะปรึกษาว่าอยากจะไปกางเต็นท์ที่ไหนดี นี่ก็เดือนธันวา หน้าหนาวแล้ว ความจริงเราน่าจะขึ้นเขาไปกางเต็นท์กันนะ เอาสิ เรามีรถนี่ เราก็ขับกันไป ว่าแต่เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนล่ะ มินนี่ว่าเราไปแถวขึ้นเขาไปแถวเขตชายแดนประเทศไทยเลยดีไหม เอางั้นเหรอ ก็น่าสนุกดีนะ เออ ว่าแต่ฉันขอพาหมาฉันไปด้วยได้ไหม เจ้าชิโร่น่ะ ฉันทิ้งมันให้อยู่บ้านตัวเดียวไม่ได้หรอก น่าสงสารมัน เอาหมาไปตัวนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก ว่าแต่เราจะไปกันเมื่อไหร่ล่ะ พรุ่งนี้เลยไหม ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว ควรจะไปช่วงนี้แหละ โอเค งั้นพรุ่งนี้พวกเรามาเจอกันละกันนะ และแล้วทั้งสามคนกับหมาอีกหนึ่งตัว ก็เดินทางไปกางเต็นท์บนภูเขาแถวแถวเขตชายแดนประเทศไทย นี่ดูสิ ชิโร่น่ารักมาก ไม่กวนเลย โอเคกันทุกคนนะ งั้นเราออกเดินทางกัน เออ มินนี่ ช่วยตั้งค่า จี พี เอส ให้หน่อยสิ ตั้งค่าจุดพิกัดที่เราจะไปน่ะ เราจะได้ไม่หลงทางกันไง ได้ได้ เอามือถือมาสิ เดี๋ยวมินนี่ดูให้ อ่ะ โอเค มินนี่ตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ตรงไปเรื่อยๆ ขับตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเอง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 ใน จี พี เอส บอกว่าข้างหน้ามีทางลัดด้วย ถ้าเกิดเราเลี้ยวไปตามทางลัดนี่ เราก็จะไปถึงเร็วขึ้น จริงเหรอ ต้องไปทางไหนล่ะ นี่ไงข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามีให้เลี้ยวซ้ายด้วย เราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางนี้แหละ โอเค จัดไป แล้วมิกกี้ก็เลี้ยวรถไปทางทางลัดทันที ในขณะที่เลี้ยวรถเข้าทางลัดนั้น ข้างหน้าก็รู้สึกเหมือนมีหมอกหนาๆ โอ๊ะ ดูข้างนอกสิ มีหมอกหนาเต็มไปหมดเลย สงสัยอากาศจะเย็น หมอกก็เลยเยอะขนาดนี้ นี่เราขึ้นภูเขาแล้วเหรอ เอ ยังไม่ขึ้นนี่ แต่ว่าเราอยู่ในป่า อากาศมันคงจะเย็นจริงๆแหละ ก็เลยมีหมอก เอาล่ะ เราจะตั้งใจขับรถดีๆแหละ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นทางเลย มินนี่ก็ดู จี พี เอส ให้เราหน่อยนะ ได้ได้ เรากำลังดูอยู่ ขับตรงไปเรื่อยๆ ในขณะที่รถกำลังขับไปเรื่อยๆ ท่ามกลางหมอกอันหนาแน่นนั้น ด้านข้างก็มีศาลศาลหนึ่งตั้งอยู่ ศาลนี้ตั้งอยู่ตรงกลางต้นไม้ใหญ่เลย และดักกี้ก็หันไปเห็นพอดี เฮ้ย เพื่อนๆ ดูนั่นดิ มีศาลมาตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย ตลกจัง กลางป่าลึกแบบนี้ ทำไมมีศาลอยู่ตรงนี้ แล้วใครจะมาไหว้ล่ะเนี่ย แถวนี้ก็ไม่มีบ้านคน แล้วใครมันมาตั้งศาลตรงนี้เนี่ย น่าขนลุกจังเลยเนาะ <laughs> นี่ดักกี้ หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ หยุดพูดแล้วห้ามทักอะไรอีก เข้าใจไหมอ๋อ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 โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ แล้วรถก็ขับผ่านศาลไป แต่พอขับไปอีกสักพัก ก็เจอศาลอีก ชิโร่เกิดอาการแปลกๆขึ้น จากปกติที่นั่งแบบปกติ ก็เข้ามาซุกที่ตัวดักกี้ แล้วก็ร้องครางหงิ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 งเอ๊ะ ชิโร่ เป็นอะไรอะ พอดักกี้มองออกไปหน้ากระจก ก็เห็นศาลอีกศาลหนึ่ง เอ๊ะ นั่นมัน ดักกี้ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น โอเค โอเค นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันจะเงียบแล้ว ฉันจะไม่พูดอะไรเลย แล้วรถก็ขับผ่านศาลที่สองไป สักพักทั้งสามคนก็เหลือบไปเห็น เจอศาลอีกศาลหนึ่งตั้งอยู่ ดักกี้ก็ช็อกจนพูดไม่ออกแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ส่วนมิกกี้กับมินนี่ก็เริ่มร้องไห้ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เจอแน่ๆเลย พวกเราต้องเจอดีแล้วแน่ๆเลย ใจเย็นๆมินนี่ อย่าพูดอะไร อย่าเพิ่งพูดอะไร ไม่ไหวแล้วนะ มินนี่เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ใจเย็นๆ เงียบๆก่อนมินนี่ แล้วมิกกี้ก็พยายามเร่งความเร็ว เพื่อที่จะผ่านจากจุดนี้ไปให้เร็วที่สุด แต่แทนที่ทั้งสามคนจะสบายใจ มินนี่ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม เมื่อมองไปข้างหน้า ข้างหน้านั้น มีศาลตั้งอยู่เต็มไปหมดเลย ทำไมถึงมีศาลริมทางเยอะขนาดนี้เนี่ย มิกกี้ยังคงขับรถต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจิตใจจะกลัวมากมาย แต่ทว่าเขาก็ต้องหยุดรถทันที เพราะว่าข้างหน้าถนน มีศาลตั้งอยู่กลางถนน เออ ทุกคน เห็นไหม มีศาลมาตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้ เราจะทำยังไงกันดี ชิโร่ก็ครางดังมากขึ้นมากขึ้น นี่ชิโร่เป็นอะไร ใจเย็นๆนะ พา พาเราออกไปจากจุดนี้แล้ว มิกกี้ มินนี่จะไม่ไหวแล้ว ขับรถออกไป ขับเข้าป่าไปเลยก็ได้ งั้นเราขับรถอ้อมศาลนั้นไปนะ ยังไงก็ได้ เร็วๆ มิกกี้พยายามขับรถอ้อมศาลไป ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นมีถนน เลี้ยวขวาออกไปเลย แล้วมิกกี้ก็ขับรถแหกออกมาเลย ดักกี้ได้หันกลับไปมองที่ศาล แล้วดักกี้ก็ตะลึงตกกับใจกับสิ่งที่เห็น มีร่างสีดำยาว ค่อยๆก้าวออกมาจากศาลทีละตนทีละตน และยืนอยู่เต็มพื้นที่ถนน มือใหญ่ๆโบกไปในอากาศพร้อมกับเสียงโหยหวน มิกกี้มองจากกระจกด้านหลังก็เห็นสิ่งเดียวกัน พยายามคุมสติที่เหลืออยู่ ขับพุ่งข้ามไปถนนอีกเลน แล้วก็เหยียบคันเร่งด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ร่างสีดำเหล่านั้นวิ่งตามพวกเขา แล้วก็พยายามจะเกาะรถมา แต่ด้วยความโชคดี มิกกี้ขับรถหลุดออกมาจากเส้นทางนั้น แล้วในทันใดนั้น ม่านหมอกก็ค่อยๆหายไป ฮะ หลุดมาได้แล้ว หลุดมาได้แล้วใช่ไหม หลังจากขับรถไปสักพัก เขาก็เจอปั๊มน้ำมัน แล้วทั้งหมดจึงตัดสินใจที่จะแวะปั๊มน้ำมัน สวัสดีครับ เติมเลยครับ เออ เออ เก้าห้าเต็มถังครับ เออ เออ น้องน้อง พี่มีเรื่องอยากจะถาม เมื่อกี้พี่ไปถนนเส้นหนึ่ง แล้วเจอหมอกลงหนักเลย พี่เห็น เห็นศาล แล้วก็เห็นผีเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ พี่ใช้เส้นทางนั้นเหรอ ทำไมเหรอ เส้นทางนั้นคือเส้นทางอะไร มันมีอะไรเหรอ อ๋อ พี่คงโดนแล้วแหละ คือมันมีเส้นทางลัดเส้นทางหนึ่ง เมื่อก่อนก็มีคนใช้บ่อยอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีรถบัสเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้โดยสารที่นั่งมาในรถนั้น ตายกันหมดทุกคนเลย เห็นเขาว่ากันว่ารถระเบิด ผู้โดยสารก็เลยโดนไฟไหม้คอกตายหมดเลย ชาวบ้านเขาก็เลยไปทำศาลตั้งเอาไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตั้ง ตั้งไว้กี่ศาลเหรอ ศาลเดียวพี่ มีศาลเดียวอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าที่พี่ขับรถผ่านมา พี่เห็นมีเป็นสิบสิบศาลเลยนะ พี่โดนแล้ว ความจริงพี่ไม่ได้โดนกลุ่มแรกหรอกก่อนหน้าเนี้ย ก็มีคนใช้ทางนั้น แล้วก็เจอเหมือนพี่เลย ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเลิกใช้ทางนั้นแล้วแหละ เพราะว่าผีที่นั่นเฮี้ยนมาก ชาวบ้านจึงเลิกใช้ถนนเส้นนั้นเป็นทางหลัก แต่ก็ยังมีคนต่างถิ่นหลงเข้าไปอยู่เรื่อยๆ เพราะว่า จี พี เอส มันขึ้นว่าเป็นทางลัดไงพี่ เอ หรือว่าวิญญาณพวกนั้น อาจจะกำลังหาตัวตายตัวแทนอยู่ก็เป็นได้ พี่โคตรโชคดีนะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ พี่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด มีผีตัวหนึ่งมาเกาะที่หลังรถพี่ด้วย ดีนะ พี่เหยียบร้อยแปดสิบเลย ในที่สุดผีตัวนั้นก็หลุดออกไป มินนี่ว่า มินนี่อยากกลับบ้านแล้ว มินนี่ไม่เที่ยวแล้ว กลับทางหลักนะ ไม่เอาทางลัดแล้ว ชิโร่ ชิโร่เป็นอะไร ทำไมชิโร่นิ่งไปเลยชิโร่หรือว่าชิโร่จะหัวใจวายตายแล้วชิโร่นิ่งไปเลยทีหลังนะดักกี้เวลาเข้าป่าเห็นอะไรแปลกๆห้ามทักนะรู้ไหมเอาสรุปเป็นความผิดของเราเหรอเนี่ยชิโร่ตื่นชิโร่ เฮ้ยโชคดีจังพี่ปุ๊กไปถามดักกี้มาแล้วสรุปชิโร่ไม่ได้ตายนะคะแค่สลบไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าชิโร่ก็กลัวผีเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะน้องๆเรื่องผีเรื่องนี้น่ากลัวไหมไว้พี่ปุ๊กเจอเรื่องผีน่ากลัวแล้วจะมาเล่าให้น้องๆฟังกันอีกนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามชมจ้ารอฟังเรื่องผีเรื่องต่อไปได้เลยคลิปหน้าจ้ะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ part หน้านะเออทุกคนถ้าเกิดอยากเห็นพี่ปุ๊กเล่นเกมนะคะสามารถเข้าไปดูพี่ปุ๊กเล่นเกมได้ใน Facebook นะคะช่อง Spicy Kids เหมือนกันน้องๆตามพี่ปุ๊กไปดูใน Facebook ด้วยนะพี่ปุ๊กจะเล่นเกมอื่นให้น้องๆดูด้วยแหละขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน part หน้าค่ะบ๊ายบาย